สวัสดีกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการมอหง Azur Lane part ที่ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู gameplay ของน้องสองคนในอีเวนต์ Quad S Gridman นะครับ ที่ผมไม่สามารถให้ ดูแบบชัดๆได้นะ มันไม่ใช่ Quad S Gridman ดิ Quad S เฉยๆเนาะ อ่า น้องสองคนนั้นก็จะเป็นตัวของน้อง Chise แล้วก็น้อง Mujina นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูน้อง Rikka ที่แบบใส่เกียร์ครบๆแล้วด้วยนะ ว่าตัวของ pattern ท่าของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แล้วช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปล skill ของน้อง Hiyou META ด้วยนะ ซึ่งเป็นเรือ meta ลำใหม่ที่จะได้จากการทำ cruise mission นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอเอา เกียร์ให้ทุกคนดูก่อนละกันนะครับ ซึ่งเกียร์ที่จะให้ดูเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่ได้จากอีเวนต์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเกียร์ที่เราจะได้จากอีเวนต์นี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด หก อันนะครับผม สองอันแรกที่จะผมจะให้ทุกคนดูเนี่ยมันจะได้จากการ เก็บแต้มในอ่า มันจะได้จากในนี้นะครับ ที่เรียกว่า Kaiju Training Plan นะ ก็คือเก็บแต้มครบตามกำหนดเราก็จะได้ของรางวัลอะไรต่างๆมานะครับ ซึ่งเกียร์สองตัวนี้เนี่ยก็จะได้อยู่ในนี้เช่นกันนะครับ เกียร์ตัวแรกเนี่ยจะมีชื่อว่า Dynamic Cannon นะครับ เราจะได้ตอนเก็บครบ หกพัน แต้มนะ ก็ มันจะบวกค่าปืนใหญ่นะครับ แล้วก็มี skill ด้วยนะ skill เนี่ยมันบอกว่า เมื่อสวมใส่เนี่ยจะเปลี่ยนเพลงประกอบในด่านนะครับ แล้วมันก็จะมีต่อว่าถ้าเกิดว่าเรือหน้าสุดของกองเรือหน้าเราเนี่ยเป็น เรือลาดตระเวนเบา เรือลาดตระเวนหนัก หรือเรือลาดตระเวนขนาดใหญ่นะครับ สิบสอง วินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้เนี่ยมันจะมีการโจมตีแบบพิเศษออกมานะครับผม อันต่อมาเนี่ยเป็นตัวของโกเบิร์นนะครับ ก็ เกียร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ตัวเดียวนะครับ ที่ผมบวกสิบเอาไว้เนาะ เพราะว่ามันมีภารกิจให้ทำนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูค่า stat ตอนบวกสิบแล้วกันเนาะ มันจะได้ดูโอเคกว่านี้นะครับ ซึ่ง stat ที่เกียร์ตัวนี้จะเพิ่มให้เนี่ยจะเป็นในส่วนของค่า เอช พี นะครับผม skill เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสวมใส่เนี่ยจะทำการเปลี่ยนเพลงประกอบนะครับ แล้วก็จะมีต่อด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเกียร์ตัวนี้สวมใส่ให้กับเรือหน้า หรือเรือที่เป็นตัวละครของ Quad S เนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มค่า reload สามสิบแปด หน่วยนะ แล้วก็ยังมีต่ออีกนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรือธงของเราเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเรือบรรทุกเครื่องบินเบานะครับ ยี่สิบห้า วินาทีหลังจากเริ่มการต่อสู้นะครับผม จะมีการโจมตีแบบพิเศษออกมานะครับผม โอเคตัวนี้มันก็ระบุเนาะว่าถ้าเกิดว่าใส่ให้เรือหน้าหรือเรือที่เป็นตัวละครของ Quad S เนี่ยมันจะค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มค่า reload ให้ สามสิบแปด หน่วยเลยนะ ส่วนไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะใส่ให้ใครก็ได้นะครับ อ๋อไม่ใช่สิ มันมีระบุอยู่นะครับว่าให้ใส่ได้เฉพาะแค่ เรือลาดตระเวนหนัก เรือลาดตระเวนขนาดใหญ่ เรือประจันบาน ลาดตระเวน แล้วก็เรือประจันบาน เรือประจันบานบรรทุกเครื่องบิน มอนิเตอร์ แล้วก็ munition ship เนี่ยคืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ไอ้ munition ship เนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนเรือขนส่งหรืออะไรอย่างงี้มั้งถ้าจำไม่ผิด มอนิเตอร์มันน่าจะคล้ายๆแบบ เรือประจันบานอ่ะ เออ ส่วนโกเบอร์เนี่ยมันใส่ให้ได้กับเอ่อเรือทุกรูปแบบเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกียร์ทั้งสี่ตัวที่มันมีผลกับ skill ของน้อง Rikka นะครับ เนื่องด้วยความที่ว่ามันมีผลกับ skill ของน้อง Rikka เนี่ยแหละ ผมก็เลยเอามาใส่ให้กับน้อง Rikka นะครับ ทั้งสี่อันเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไล่ดูไปทีละอันแล้วกันนะครับ มาที่อันแรกนะครับ เป็นตัวของ Metal Tractor Max นะครับ stat ที่เกียร์ตัวนี้บวกเนี่ยก็จะมีค่าปืนใหญ่กับค่าหลบหลีกนะครับ skill เขาบอกว่าเมื่อสวมใส่ให้กับน้อง Rikka เนี่ย มันจะเพิ่ม pattern การโจมตีของ skill Grid Beam นะครับผม แล้วก็บอกว่า จะเปลี่ยนปืนหลักเป็นปืนหลักแบบพิเศษนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ ผมลองสังเกตดูแล้วก็สังเกตไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ อันต่อมาเนี่ยจะเป็นตัวของ Buster Ball นะครับ เกียร์เสริมตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มค่าตอร์ปิโดนะครับ ส่วน skill เนี่ยก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใส่ให้กับน้อง Rikka นะครับ จะเพิ่ม pattern การโจมตีของ skill Grid Beam เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน ตัวของตอร์ปิโดเนี่ยให้กลายเป็นตอร์ปิโดแบบพิเศษนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะ อันที่สามนะครับก็จะเป็นตัวของ Gridman Caliber นะ ตัว stat ที่เกียร์ตัวนี้บวกเนี่ยก็จะเป็น ค่า หลบหลีกนะครับ skill บอกว่าเมื่อสวมใส่ให้น้อง Rikka นะครับ จะเพิ่ม pattern การโจมตีของ skill Slash and Circus นะครับ และทุก ยี่สิบ วินาทีเนี่ยจะทำการปล่อยตอร์ปิโด ออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับผม ตัวตอร์ปิโดเนี่ยมันจะเป็นรูปดาบตัวนี้เลยนะ เท่ดีนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของ Sky Wither นะครับ เกียร์ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มค่าต่อต้านอากาศยานนะครับ เมื่อสวมใส่ให้กับน้อง Rikka นะครับ จะเพิ่ม pattern การโจมตีของ skill Slash and Circus เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน ปืนต่อต้านอากาศยานเป็นปืนต่อต้านอากาศยานแบบพิเศษนะครับ แสดงว่าสกิลที่เราจะสังเกตกันจะมีแค่สกิลตัวของ Grid Beam ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสกิล Slash and Circus นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดู gameplay กันนะครับ ไป ก็เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบไปทีละอันแล้วกันนะครับ อันแรกเนี่ยจะให้ดูของ Grid Beam ก่อนแล้วกันเนาะ อันที่ให้ดูอยู่เนี่ยก็จะเป็น Grid Beam แบบปกตินะครับ แบบที่ยังไม่ได้ใส่เกียร์อะไรเลยนะ มันก็จะเป็นลำแสงแบบโล้นๆเลยนะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น Grid Beam ที่สวมใส่ทั้งตัวของ Battle Tractor Max กับตัวของ Buster Ball รวมกันเลยนะครับ ในคลิปก่อนที่พูดถึงเรือใหม่ไปเนี่ยก็เคยเอาสกิลนี้เปรียบเทียบให้ดูอยู่นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีแค่ตัวของ Battle Tractor Max อย่างเดียวนะ แต่รอบนี้เนี่ยมีตัวของ Buster Ball อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ไอสิ่งที่เพิ่มมาจากตัวของ Buster Ball เนี่ยมันน่าจะเป็นลำแสงระนาบข้างนะ ซึ่งก็น่าจะทำให้เราเนี่ยทำ damage จากสกิลนี้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ โอเคก็อันนี้จะเป็น Slash and Circus แบบปกตินะครับ ก็จะเป็นการฟันดาบออกมาประมาณ สาม ครั้งเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Slash and Circus ที่ใส่ตัวของ Gridman Caliber แล้วก็ Sky Wither มาแล้วด้วยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าไอตัวของ Gridman Caliber เนี่ยมันเพิ่มอะไรให้กับสกิลนี้นะครับ จนได้มานั่งสังเกตดูดีๆเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่ามันจะทำให้ศัตรูที่โดนการฟันดาบเนี่ยติดสถานะเกราะแตกนะครับ ส่วนไอ้ฝอยชมพูชมพูเนี่ยก็น่าจะมาจากอ่า Sky Wither นั่นเองนะครับ อันนี้ที่ผมจะให้ทุกคนดูเนี่ยมันคือผลจากอ่าตัวของ Gridman Caliber นะครับที่จะปล่อยตอร์ปิโดทุก ยี่สิบ วินาที ซึ่งมันจะปล่อยตัวของตอร์ปิโดสามลูกนะครับ เป็นตอร์ปิโดรูปคล้ายๆดาบนะฮะ ก็ทุกคนจะสังเกตได้จากใต้ตัวของน้อง Rikka นะครับ มันค่อนข้างจะสังเกตค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันมาออกพร้อมกับสกิลของ Grid Beam พอดีนะครับ ทำให้ตัวของตอร์ปิโดเนี่ยมันโดนลำแสงของ Grid Beam บังนะฮะ อันนี้เนี่ยชัดที่สุดเท่าที่ผมจะหาให้ดูได้แล้วนะ โอเคก็จะมาต่อกันที่ตัวของ Mujina นะครับ สกิลเนี่ยจะมีอยู่สองสกิลเนาะ ก็เป็นสกิลที่ผมสามารถสังเกตได้ทั้งสองสกิลนะครับ สกิลแรกเนี่ยบอกว่าทุก ยี่สิบ นาทีนะครับ จะจะปล่อยฝูงบินแบบพิเศษออกมานะครับ โจมตีศัตรู ส่วนสกิลสองนะครับ บอกว่าเมื่อเรือลำนี้ยิงด้วยปืนหลักนะครับ จะจะโจมตีศัตรูแบบพิเศษนั่นเองนะครับ เออ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู gameplay ของ Mujina เช่นกันนะครับ เป็น gameplay สั้นๆนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเค ก็นี้เนี่ยจะเป็นสกิลแรกของ Mujina นะครับ อ้าว มีเครื่องบินแค่ลำเดียวนี่ แล้วทำไมผมแปลเป็นฝูงบินทำไมวะ ตัวสกิลนี้เนี่ยจะออกทุก ยี่สิบ วินะครับ อ่า แล้วก็ตัวของเครื่องบินเนี่ยมันจะปล่อยเป็นเหมือน อ่า ดาวกระจายสีแดงนะ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมื่อตอนยิงด้วยปืนหลักนะครับ ตัวของ Mujina เนี่ยก็จะยิง barrage พิเศษออกมาด้วยนั่นเองนะ โอเค คนนี้ก็จะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะมาดู gameplay กันในคลิปนี้นะ ก็จะเป็นตัวของน้อง Chise นะครับ สกิลของน้อง Chise เองก็จะมีอยู่สองสกิลเช่นกันนะครับ สกิลแรกนี่ก็คือ Ride the Wind นะครับ สกิลนี้บอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะมี Air Strike พร้อมใช้งานหนึ่งอันเลยนะครับ แล้วก็ทุกการต่อสู้เนี่ยเมื่อ น้องปล่อย Air Strike ครั้งที่สองนะครับ จะปล่อย Air Strike พิเศษออกมาด้วยนั่นเองนะครับผม สกิลสอง สกิลนี้เป็นสกิลฟ้านะครับ ทุกการต่อสู้เมื่อเรือลำนี้ปล่อย Air Strike ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สามนะครับผม อันนี้เนี่ยเอาจริงๆมันเหมือนกับว่าจะเหมือนปล่อย Air Strike แบบพิเศษซะมากกว่านะครับ แล้วมันก็จะสร้างโล่ให้กับกองเรือหน้าของเรานั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็น gameplay น่าจะพอเข้าใจมากกว่านี้นะครับสำหรับสกิลตัวนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตามที่ผมอัดมาเลยแล้วกันนะครับ ก็เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวของน้องเนี่ยจะมี Air Strike พร้อมใช้งานหนึ่งอันนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้สกิลสองเพื่อเปิดโล่ให้กับเรือหน้าเนี่ยได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ ซึ่งก่อนที่มันจะสร้างโล่เนี่ยนะครับ มันก็จะทำการทิ้ง bomb ก่อนด้วยนะ คือตอนแรกผมเข้าใจว่าไอตัวของโกเบิร์นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเครื่องบินทิ้ง bomb นะครับ ที่ไหนได้แม่งกลายเป็นเป็นโล่แทนนะ โอเค ก็อันนี้เนี่ยมันดันจบเกมก่อนนะครับ ก็เลยให้ดูไม่ทัน โอเค ผมก็ไปอัดใหม่มานะครับ มันน่าจะเป็นตัวของเครื่องบินสามลำหลังนะ เพราะว่าตอนปล่อย Air Strike รอบแรกเนี่ยมันไม่มีนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นเครื่องบินทิ้ง bomb นะครับ ส่วนไอ้เครื่องบินลำแรกที่มันเป็นสีแดงๆเนี่ยมันไม่ได้ผลจากเกียร์นะ แต่ว่ามันเป็น skin ของเกียร์นะครับ ก็เอามาใส่ให้มันเท่ๆเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ มาที่หัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวของสกิลของ Hiyou META นะครับ ตัวของ Hiyou META เนี่ยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเบานะครับ ระดับ Elite เนาะ ก็ส่วนเกียร์ที่สามารถใส่ให้ตัว Hiyou META ได้ก็จะเป็นแบบปกติเลยนะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง เครื่องบิน fighter dive bomber แล้วก็ torpedo bomber เลยนะครับ gameplay เนี่ยผมก็คงยังเอาให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวของ สกิลต่างๆเนี่ยผมยังไม่สามารถปลดล็อกเลยนะครับ แล้วก็ stat เนี่ยก็คงยังให้ดูแบบละเอียดไม่ได้นะครับ เพราะว่าวิกิอะไรพวกนี้ก็น่าจะยังไม่อัปเดตกันเนาะก็เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ น่าจะมีอัปเดตออกมานะครับ สกิลแรกนะครับ Storm Chasing Blade นะครับ สกิลนี้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เมื่อตัวของฮิโยเนี่ยปล่อย Air Strike นะครับ จะทำการปล่อย Air Strike แบบพิเศษออกมาด้วยนั่นเองนะครับ damage เนี่ยจะขึ้นอยู่กับ level skill นะครับ สกิลสองนะครับ Falcon Talons นะครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดว่าจุนโยเนี่ยยังอยู่ในกองเรือของคุณนะครับ จะเพิ่มค่าโจมตีทางอากาศแล้วก็ค่าความแม่นยำของเรือลำนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จุนโยเนี่ยก็คือคนที่ผมขึ้นรูปให้ดูคนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า HiyouMETA เนี่ยมากับน้องจุนโยเนี่ย HiyouMETA เนี่ยจะเก่งขึ้นนะครับ ซึ่งตัวของจุนโยเนี่ยจะสามารถหาได้จากการ drop เท่านั้นนะ จะ drop ในด่าน สิบสองขีดสาม แล้วก็ สิบสามขีดสาม นะครับ แล้วก็สกิลสามนะ Concealing Downpour นะครับ อ่านคำสุดท้ายไม่ออกนะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เขาบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวของ HiyouMETA เนี่ยใส่ตัวของเครื่องบินของญี่ปุ่นมานะครับ จะเพิ่มเกจการถูกตรวจจับของเรือลำนี้เนี่ย สิบห้า หน่วยนะไอ้ค่าถูกตรวจจับก็คือค่าที่จะมีเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ คือถ้าเกิดว่าไอ้ค่าเกจตัวนั้นนะมันเต็มเนี่ย มันจะโดนเห็นนะครับ แล้วมันจะโดนโจมตีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สวมใส่เครื่องบินญี่ปุ่นให้กับตัวของน้อง HiyouMETA เลยสักลำเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นลด damage ที่เรือลำนี้จะได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Ancient Might นะครับ มันเป็นอ่าเหมือนสกิลที่จะมีเฉพาะของอ่าพวกเรือ meta นะครับ แล้วมันก็จะสามารถใช้เฉพาะใน Operation Siren เท่านั้นนะ สกิลนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อสู้กับกองเรือไซเรนนะครับ หรือกองเรือบอส ตัว HiyouMETA เนี่ยจะทำ damage แรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ทั้งในเรื่องของอ่า gameplay ของตัวละครจาก Quad S นะครับ แล้วก็อ่าสกิลของ HiyouMETA นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ถ้าเกิดว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็ไปก่อนละนะครับ บ๊ายบาย